สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมแอนโนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับเกม Rollercoin คลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่ใดๆนะครับ เพื่อความบันเทิงสนุกสนุกเล่นเกมกันนะฮะ พอดีติดเกมครับ ต้องเล่นเกมฮะ ก็เป็นเกมแนวขุดเหรียญครับ ตั้งเครื่องขุดขุดเหรียญกันนะ มีหลายเหรียญให้เลือกอยู่นะ แต่คลิปนี้จะไม่รีวิววิธีเล่นนะครับ วันนี้จะมารีวิวการซื้อแพ็กเกจเฮ้ยไม่ใช่ดิไอ Activate pass นะครับ ผมจะซื้อตัวนี้เลย Get all rewards นะครับ ก็จะ Auto Charge นะครับ Full Access to all Season นะครับ ก็จะได้ของในกิจกรรมซีซั่นนี้นะครับ มันจะใช้เหรียญในการซื้อนะครับ ประมาณ 384 เหรียญ ตอนนี้ผมก็มีอยู่นะฮะ393 เหรียญ 1 เหรียญไอ RLT นี่จะอยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญต่อ 1 USD นะครับ 300 กว่าก็คูณ 35 โดยประมาณ หมื่นเท่าไหร่ 13,000 ประมาณ 13,000 ได้นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมข้างบนนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าซื้อไอตัว Activate Pass ไปเราจะได้ครบหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะฮะ นี่เลยซื้อแพ็กเกจตัวเต็มนี่ Get all rewards buy ปังนี่ โอ้โห ได้ของเยอะแยะนะครับ Go fund ดิ ไป นี่นะครับ ก็จะโชว์นะครับ your complete all quest นะครับ มาเลยของรางวัลของฉัน จะได้ครบนะครับตัวนี้ เรากลับมาดูหน้า เราลองกลับมาดูหน้า Home นะครับ กลับมาดูหน้าหลักเห็นละเครื่องขุดมาแล้วมาอยู่ตรง Item Panel นะครับ Item Panel นะครับ นี่ น่าจะครบนะครับ ไม่ได้นับเลยดิแล้วก็มาดูของกิจกรรมนี้ดิ ได้ไหมเครื่อง Lady Miner นะเอาไม่ได้นะครับ โอ้ใช้เหรียญไว้ตั้งเยอะ ต้องใช้กี่เหรียญน่ะถึงจะครบเหลือ8เหรียญแล้วตอนนี้ ตอนนี้นะครับยังโล่งๆยังไม่ได้จัดวางอะไรนะ อันดับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ 20,000 อันดับ 20,000 จาก 4 ล้านเหรอโอ้ตอนนี้ก็ขุดได้น้อมแนมมากเลย 0.00002 เดี๋ยวขอเวลาจัดวางแป๊บนึงนะครับ กลับมาดูนะว่าแรงขุดเราจะเพิ่มไหม
A few minutes later.
เอ๊ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆสวยไหมฮะ เพื่อนๆว่ามันสวยตรงไหนมันมีนิดเดียวมีไหนเครื่องขุดเมื่อกี้ นี่นะแรงขุดเพิ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ 11.578 PS นะครับ ขุดเหรียญ BTC นะครับผม ก็ได้ เพิ่มขึ้นมา หน่อยหนึ่ง <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ 0.00002 นะครับผมหายไป2หลัก ศูนย์หายไป2ตัว น่าจะโอเคอยู่ครับ นะครับส่วนของผมเอาไว้ชั้นล่างนะครับเนี่ยสายหมก ข้างบนไม่มีอะไร เพื่อนๆก็จะถามนะครับทำไมไม่ใช้ชั้นวางที่มันเป็นพวก4ชั้นไปเลยทำไมต้องวาง3นะ คือว่าผม ได้พวกชั้นนี้มาเป็นชั้นพิเศษนะครับเนี่ยลองอินโฟดูเห็นไหมครับ มันบวกตั้ง 7% นะ ไอตัวนี้ก็บวกเหมือนกันนะนี่ บวกขึ้นไปอีก 4% เห็นไหมครับเพื่อนๆน่าสนใจมากเนี่ยตัวนี้ก็บวก3นะ ก็เลยใช้พวกนี้ก่อน มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆส่วนจะรีวิววิธีการเล่นเดี๋ยวขอรอซีซั่นหน้านะครับแล้วก็ตอนจะอัพคลิปนี้ก็คงจะหมด ซีซั่นนี้ไปละซีซั่นอะไรไม่รู้นะซีซั่น10หรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แล้วเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะแนะนำส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็จะสอบถามเพิ่มเติมส่วนไหนก็คอมเมนต์นะครับสอบถามได้เลยนะครับเราก็จะมาตอบให้เพื่อนๆนะคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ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 